สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกห้านะครับเป็นงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับ ส่วนงวดวันที่ยี่สิบสองนะครับเข้าอยู่นะครับผมสองหนึ่งนะครับล่างนะครับ เข้าสองหนึ่งล่างนะครับ บนออกศูนย์หนึ่งนะครับ เลขเด่นเข้าสองนะครับ เลขล่างเข้าสองหนึ่งนะครับ มาดูงวดวันที่ ยี่สิบสามเลยนะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม สูตรสองตัวตรงไปกับบนล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับผม เราจะยกตัวเลขห้าตัวของลาววันที่ยี่สิบสองนะครับมาคำนวณนะครับหลักสิบนะครับสูตรห้าคงที่หลักหน่วยสูตรสองคงที่นะครับ มาดูที่หลักสิบเลยนะครับผม แปด สอง สิบหก สี่ หนึ่งเป็นสี่ ดึงหนึ่งมาบวกห้าคงที่ หลักหน่วยนะครับดึงแปดมา หนึ่งมา สี่ หนึ่งเป็นสี่ บวกสองคงที่ ก็จะได้นะครับหลักสิบนะครับหกบวกสี่บวกหนึ่งบวกห้านะครับ กับสิบหก หลักหน่วยนะครับแปดบวกหนึ่งบวกสี่บวกสอง กับสิบห้า ก็จะได้นะครับ หกห้า สวยนะครับสวย สรุปเลยแล้วกันนะครับผมสรุปแนวทางหวยลาวนะครับสูตรสองตัวตรงไปกับบนล่างก็คือ หกห้า ห้าหก ส่วนตัวกันนะครับ หนึ่งห้ากับหนึ่งหกนะครับ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งหก หกหนึ่ง แล้วก็มีอีกสามสูตรนะครับที่ผมคำนวณไว้นะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละสูตรเลยนะครับทั้งสามสูตรนะครับ ก็จะมี เจ็ดหก หกเจ็ด ศูนย์สาม สามศูนย์ สามหนึ่ง หนึ่งสาม กันหนึ่งหนึ่งไว้ด้วยนะครับหนึ่งหนึ่ง ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเลขเด่นเลขวิ่งก็คือเด่นหก วิ่งห้า ประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่มีตัวชอบอยู่ตรงนี้นะครับจับเลขเด่นเลขวิ่งไปใส่ตัวเองที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับงวดวันที่ยี่สิบสามนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับสูตรสองตัวตรงไปกับบนล่างนะครับ ส่วนหวยฮานอยนะครับหวยฮานอยช่วงนี้เข้าทุกวันนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ หวยฮา หวยฮานอย เข้าแล้วนะครับเก้าห้านะครับ ผมพูดผิดนะครับที่ว่ายกตัวเลขห้าตัวของวันที่ยี่สิบนะครับมาคำนวณนะครับผมพูดว่าวันที่ยี่สิบสองนะครับวันที่ยี่สิบนะครับเลขห้าตัวมาคำนวณนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ